เรื่องท่องเที่ยวเรื่องท่องเที่ยว
อ่าส่วนมาก
อย่าอย่าไปอย่าไปนั่นมากนะ
แล้วก็คนที่ไม่รู้ก็ รู้สึกว่าจะจะกลายเป็นแบบซี
นะโม
ไม่อยากเยอะหรอก
อินอิน
อิน
นะอิน
ไม่อยากเยอะหรอก
มันก็อยู่ที่คนพาแหละ
เออ
ถ้าคนที่พาไปมีความรู้แล้วก็ชี้แจงให้คนที่ไปมันก็จะไม่หลง
ไม่อยากเยอะหรอก
ถ้าเกิดไอ้คนไปไม่รู้เรื่องก็อธิบายไปเรื่อยเปื่อยไอ้คนไปก็โอ้โหซาบซึ้งแต่จริงแล้วไม่ใช่เรื่องเลยไม่ถูกต้อง
แล้วถ้าอย่างเดซีนี่ถ้าอย่างทะเลทรายเดซีนี่เขาไม่ให้ไปไปเหยียบย่ำหรือว่าเข้าไปดูถ้าเราเข้าไปนี่มันจะบาป
แค่นั้นเองข้อนี้ก็ไม่อยากเยอะหรอก ไม่อยากเยอะหรอกสองข้อ
เดดซีอ่ะ
อ่ะ
เขาก็อ้างว่าเป็นที่ที่ที่ ที่พวกอะไรพวก
พวกนาคุไอ้พวกยา
สมุ
รู้
เอรูท
เอิญ
โอมลูด หรือว่าที่ถูกอะไร
สาบอ่ะ
ถูกถูกสาปถูกอะไรต่ออะไรก็
ดง
ไม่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 ที่ชัดเจน
ถ้าเราเข้าไปเราถือว่าเป็นการดูเนี่ยมัน
ก็ไม่ควรเข้าไปสถานที่ที่ถ้าถ้าเรารู้ว่าเป็นสถานที่ที่ถูกทำลายอย่างชัดเจนอย่างกับพวก แถบพีระมิดแถบอะไรแค่ฟิราเอา อะไรพวกเนี้ยนะ หรือว่าบางที่ที่เป็น เอ่อพอจะมีร่องรอยนะก็ไม่ควรเข้าไปเป็นที่ที่ถูกถูกถูกอาซาบ
ถ้าเราคิดว่าเราไปดูเนี่ยในหมัดอัลลอฮ์ให้เราเห็นเนี่ยเราตั้งใจว่าเราไปดูในหมัดของอัลลอฮ์ที่สร้างมา เราเข้าไปโดยแบบไม่ได้จะคิดอะไรงั้นจะบาป
นะโมตัสสะ
คือคือคือไม่ควรเข้าไปดีกว่าไอ้ไอ้เราคิดในอย่างหนึ่งแต่ว่าหลักการก็อย่าง
งั้นต่อไปเดซีก็บาปอะไรเงี้ย
ก็ดู อะไรนะ
ไปเดซีก็บาป
ไม่บาปไม่ใช่บาปแต่ว่าไม่ควรไม่ควรนั่นเอง
ไม่ไม่ควร
แค่ผ่าน
อ่าสมัยก่อนผมก็อยู่อียิปต์ก็ไปนู่น
ทะเล
ไปขี่อูฐไปดูพีระมิดกันไปดูสฟิงค์ไปถ่ายรูปกัน
ก็น่าจะเด็ก
แต่ตอนนี้ผมไม่เหลือสักรูปหนึ่งผมทิ้งไปหมดไม่เอาไว้เลยสักรูป
ตอนนี้มาอยู่จีนนะมาอยู่จีนแล้ว
ไม่มี ใครมาบอกว่าโอ้จากคนลิบอยู่อียิปต์ไปเห็นมีรูปขี่อูฐสักรูปไม่มีแล้วหมดไม่มีเหลือ
ขี่อูฐก็ไม่ได้เลยอาจารย์
ขี่ได้แต่ผมไม่เก็บไว้เลย
เออ
ขี่มงขี่ม้าไม่เก็บไว้เลย
เรื่องไม่ไม่เหมาะสมแล้วครับขี่อูฐที่เก็บไว้รูปขี่อูฐ
พีระมิดสมุด ขี่เก็บได้
อาจารย์จีนก็เอามา
ไม่ได้
ประเด็น
ก๊อปปี้
ไม่ได้รูปภาพ
ก็รู้
ฮะ
จีนเอามาก๊อปปี้แล้วอะพีระมิด
รูปภาพไม่เหมาะสมเลยครับ
อ่า
อ่ะ
นะ
เออถ้าการการขี่อูฐนี่มันเป็นมันเป็นพาหนะไม่ใช่เหรอ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
มันเกี่ยวกับอูฐดูถ่าย
นะโมตัสสะ
มันเป็นพาหนะในการ
รูป
ไม่ใช่
ไป
คือขี่นั่นขี่ได้แต่ผมบอกว่า
แต่รูปขี่อูฐรูปขี่อูฐเนี่ยที่ถ่ายมาแล้วคือ
ไปที่พีระมิดไง ขี่อูฐถ่ายรูปติดพีระมิดอะไร
คือพระบิดาของคนจริงเหรอ
อ่า ฮามาลัลญะมาลุลฮะตะบะ อ่าเขาแยกรอบนะฮามาละฟิอะไรฟิอัลมาดี ฮามาละฟิมาดีอัลญะมาลุ อัลญะมัลฟิอะไรเป็นอะไรฟาอะไร
ฟาอิลุน
มัรฟูอ
เป็นฟาอิลุนมาร์ฟูเป็นประธานเป็นฟาอิลมาร์ฟูอัลฮะตะบะ
ฟาอิลุน
ฮะตะแปลว่าอะไรฮะตะ
มัฟอูลุบิฮิมันซูบ
ฟืน
ฟืน
ใช่ไหมตับบัตยาดาอบีละฮบิวะตับ
ฟืนเนี่ย
ใช่ไหม ฮัมมาละตัลฮะตับ เมียของอบูละฮับเป็นคนฮัมมาละตัลฮะตับแบกฟืน ฮัมมาละตัลฮะตับอัลฮะตับ เป็นมัฟอูลุนบิฮีมันอะไร มันซูบ ประโยคที่สองเขาบอกยากุลุซิบุชชาตะ ซิบุนหมาอะไรหมาป่ากำลังกิน แกะ หมาป่ากำลังกินแกะอากะลายะกุลูเป็นเฟียอะไร อากะลายะกุลู
คืออะ
เฟียมุดอเร
รอและเนี่ย
นะอัดดิบูเป็น
อะไร
ฟาอิลุนมาฟูอ อัชชาตะเป็นมาฟูลุนบิฮีมันซูบุน อ่าทีนี้มาดูอีกสองประโยคอ่าดูบนกระดาน
หมาป่า อันนี้กำลังหมาป่าแกะ มันไม่ได้เขียนให้เราเราตี เขียนว่ากำลัง
โอ้เดี๋ยวต่อไปนักเรียนสบายมาก ซอดัลกุลามู
หัวหน้าท่องก่อนโดแรกคืออะไร หรืออดีต ดอแร
ซอดัลอะไร ซอดัลอย่าซีดูแปลว่า ล่า ซอดัลเป็นเฟียอะไร
มาดี
เฟียอลูมาดี
มาดิน มาดิน จะมากับตุ
อ่า อัลกุลามู เป็นอะไร ฟาอิลุน
มาฟู
มัรฟูอุน อัลกุลามูไอ้มาอ่านมูเนี่ยฟาอิลุน มัรฟูอุน สมกะตัน
ปลา
สมัครสมัครแปลว่าอะไร คุณสมัครก็คือปลา สมัครสมัครก็ ปลาสมัครกตัน เป็นอะไรมัฟอูลได้
ที่เหมือนกันไหม
มัฟอูลุนบิฮีมันอะไร
หา
มันซูบุน
หาได้ไหม จริงๆคำว่าหาได้ไหมหาได้ไหม อืม ใช่จมูกจมูกนะ
อ่ะ อ่ะเอียรอบยังเอาขีดจดไว้นะ เดี๋ยวตอนสอบอาจจะมีสักข้อนึงเลย เนี่ย
ตัวไหนอาจารย์
ไหน ซอด้าไง
ข้างบนเลย
นี่ไง ซอด้ากุลาสมกตันซอด้าก็เป็น เป็นเฟียนะเป็นเฟียมาดี
อาจารย์อาจารย์ขอถามไอ้เฟี้ยแปลว่าอะไรภาษาไทย
กริยา
กริยากริยาประธานเก่า เฟี้ยกิริยา ยังจำไม่ได้แล้วแล้วประธานแล้ว
ฟาเอล
มันเป็นกรรมแล้วอาจารย์
มาฟูล
เขียน
โอ้แปลไม่เหมือนของคนอื่นแต่มันสวยแปล
มีแต่ฟอฟันขึ้นหน้าเท่านั้นเลย
มา
เฟียฟาแอนมาฟูล
เป็นกรรม
อ่าประโยคอีกอีกประโยค นึง
What to have what to do ทีหลังบอกจะได้เข้าใจเปี้ยคือกิริยา
มีใครอยากจะมาเขียนบนกระดานไหมเนี่ย
ประธาน
นะเออลองไหมลองเขียนบนกระดานไหม
กรรม
เออใครเก่งมาเขียนลองเขียนเลยแย่รอบเขียนเลยเขียนบนกระดานเลย
เฮ้ยไม่ได้เราเก่งแล้ว
ฮะ
เนี่ยชุดม่วงนะอยากเขียน
อ่ะพี่ยาลองไหม
อ่ามา
อ่า อ่าเดี๋ยวดูอ้าวอะไรนะ ดัชอะไร
ให้เขียนอะไรอ่ะ
ตาจิมาอุ
อัลบินโต
อัซฮารอ
อัลอัซฮารอ
ตามตาจิมาอุ
อ่า
อย่ามารวมเหรอ
มีอารมณ์ติดแล้วกันเนี่ย
อ้าวเรามาเขียนดู อ่าลองเขียนดูเขียนลองเขียนลองดู
ลูกสาว
เขียนเขียนไม่สวยล่ะ
เป็นอะไร
อัซฮารุ
อ่านี่ ตัชมาโอเป็นอะไร
เก็บมั้ย รวมดอกไม้รวมเก็บดอกไม้รวบเหรอหรือคำนี้มากองกองมากองเหรอ
เรียกดูมูดอแระ
อ่า
ตาจิมาอุ เป็นตู้ลูกสาว
มัว
ลูกสาวเด็กสาว
อาตมมะ เขียนเปล่า
ลูกสาวดอกไม้อัซฮารุดอกไม้
อัลบินโต
เดี๋ยวเขียนดีๆก่อนเดี๋ยวก่อน
นู่นนู่นนู่น
ที่อะไรแปลว่าอะไร
โอ้ย
ลูกสาว
เป็นอะไร
รวมดอกไม้รวบ เอาเราไปให้ได้ความหมายดีดี
วายรุ่น
อ่าฮะ โอ้โหนี่นี่เป็นครูได้เลยเนี่ย
ดอกไม้
เป็นอยู่แล้ว
อะไรมัดวัว
ลูกสาว
มัดวัว
เอ้ย
เด็กผู้หญิงเด็กเด็กหญิง ลูกสาว เก็บดอกไม้ รวบรวมดอกไม้รวบรวม
อันนี้อันนี้ตู้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อาราตมะ
รวม
เขินอ่ะ
รวบรวม
เขียนสองบรรทัดเลย
นะ
ถ้าไม่เขินนะกระดานไม่พอเลย
ข้างล่างก็ได้ข้างล่าง
มาโอลมิ
เฮ้ย
โยงลูกศรมา
ว่าไอ้นี่
มับเนียรันฟัด
ฮ่าฮ่า มับนีมับนีได้ยังไงล่ะ มันสู
รันฟัดมาสู้รันฟัดเขียนผิด
เออลูกศิษย์ไม่รู้นะเนี่ย
รู้เหมือนกันเลย
ตัวเล็กเลยอ่านไม่ออก
อันนี้คืออะไร
อ่ามาแล้ว
อ๋อ
ตัจมาโอ อ๋อนี่ตัจมาโอ ใช่ไหม
แต่รวมนี้
ฟิอลมุฎอริ
แฟน
รอแรกแปลว่า
มาร์ฟูอะลัดดัมมะ
แบบฟู
รอแรก รอแรกอดีต
เป็นฟิอลมุฎอริมาร์ฟูอะ ลัดดัมมะ ได้แล้วต้องบิดดัมมะ
บิดอมมา ใช่ใช่แล้ว
มาร์ฟูบิดดัมมะ มาร์ฟู โดย มีดัมมะ อันนี้แล้วก็อัลบินอัลบินตุ ฟาอิลุนมาร์ฟู
บินมัส เขียนผิด
บิดดัมมะ อัลอัซฮาร์มะฟูลมันซูบมันซูบ
บิดบิด
อ่าไม่เป็นไร เอาแค่นี้แหละเอาเอาอ่ะอ่าพวกนี้เอาไว้ก่อน เออพวกปิดดัมมะไม่เป็นดัมมะอะไรเนี่ยไว้ก่อน
เกือบแย่ทำไมลบแย่ยาว
เดี๋ยวจะยาว เอาแค่นี้ก่อน ตัจมะอูฟิมุฎอริมาร์ฟู อัลบินตุฟาอิลุนมาร์ฟูอัลอัซฮาร์มะฟอูลบิฮิมันซูบ นะ นี่แหละ เป็นไงพอจะเห็นลางๆอย่างภาษาอาหรับ อ่าพอจะเริ่มมองออกว่าอะไรคือเฟียมาดีเฟียมุดอระตรงนี้เป็นฟาแอนนะ มันเป็นฟาแอนเพราะว่ามีเฟียอยู่หน้ามันโตมันอ่านอะไร ไอ้มัฟอูลุบิฮีเพราะมันถูกกระทำแล้วมันเป็นมันซูบต้องอ่านฟัตฮะตลอด เราพอจะแยกออกได้
ต้องเขียนต้องต้องภาษาไทยควบภาษาอาหรับ
โอ้ยก็ไปเป็นการเราครับคือคือแหมสมัยก่อนผมเรียนกันเนี่ย เรียนกันเกือบทุกวัน เล่มหนึ่งเรียนปีหนึ่ง ปีหนึ่งเรียนเล่มหนึ่งปีหนึ่ง ปีสองเรียนเล่มสองปีหนึ่ง นี่ผมมาสอนเล่มหนึ่งเนี่ย สองเดือน คิดดูสิจะให้ จะเอายังไงจะให้เก่งแบบนั้นไม่ได้หรอก
โอ้โหเล่มปีเลย
ปีหนึ่ง
อันนี้เดือนจะถึงเดือนรอมฎอนอาจารย์ไม่ได้สอนแล้วเด็ก
ก็รอมฎอนก็หยุดไปครับไม่หมด
แล้วเราก็จะเก่งได้ยังไง
ลืมแน่เปิด
กลับมาหลังรอมฎอนก็มาเรียนใหม่
โอ้อาจารย์ไอเมอร์ทิ้งแน่
ก็เรียนไปเรื่อยๆเดี๋ยวหมดคอร์สนี้เราก็เปิดคอร์สอื่น เปิดสอน สอนสนทนาบ้างก็ได้
เออ
อย่างนี้
อาจารย์ข้อหนึ่งนี่คืออะไร ข้อหนึ่ง
<laughs>
คุณเรียน
รู้กันอย่างนี้
ไหน ฮามาลาลยามาลูฮามาลาแบก
แบก
แบก อูฐนั้นบรรทุก อูฐแบกฟืน อูฐนั้นบรรทุกฟืน เดี๋ยวคอร์สต่อไปเราก็เปลี่ยนอย่างอื่นบ้าง เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสนทนาบ้าง เพราะว่าเล่มหนึ่งเนี่ยใครจบเล่มหนึ่งไปเนี่ยพื้นฐาน ถือว่า พอได้เลยนะเล่มหนึ่งเนี่ย
จบต้องจำด้วยนะอาจารย์จบไม่จำไม่ได้
อ่าต้องต้องใช้ไง ก็ต้องต้องต้องอ่านหนังสือบ่อยๆ แล้วเดี๋ยวคอร์สต่อไปเราก็มาเรียนภาษาอาหรับพูดสนทนา
ดีครับดีครับ
ใช่ไหมพูดกันมาอัสมุกะไอนะตัดฮะ ไอนะไบตุกะไอนะไบตุกิบ้านอยู่ไหน ไบตีฟีเอ่อพระประแดง ไบตีฟีฟีสวนพลู
ตีไว้อยู่ที่
ไบตีฟีหัวหมากเออ ไหนมา กำอรุกีอายุเท่าไหร่แล้ว เงียบ คำถามนี้ห้าม เป็นคำถามเป็นคำถามที่มัมนัว ห้ามถาม
อันนี้
ได้
อาจารย์ครับมุดอแรกคืออดีต ปัจจุบันคืออะไร
มูดอแรกคือ ปัจจุบันหรืออนาคต
เสร็จ ของแรก
ปัจจุบันและอนาคตใช้คำเดียวกัน
ปัจจุบัน อนาคต
กำลังทำหรือจะทำ โอ้
มุดอแรก แล้วแล้วอดีตนะคะอาจารย์
มาดี เป็นมาดี
อ
นะ
อดีต
ได้หน้านั่งขำโอ้ยของกล้วยกล้วย เรียนแล้วตรงนั้นเลย
มุดอแรกนี่ใช้สองอย่างเลยเลยครับ อนาคตกับปัจจุบันเลย
ใช่ปัจจุบันที่กำลังทำอยู่แล้วก็หรือจะทำในอนาคต
อ๋อ
ภาษาอาหรับเรียกว่ามุดอแรก
Past tense future tense
present present กับ future
future tense past tense ผ่านมาแล้ว
yes อาจจะเป็น เป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นพอได้ แต่จำแต่ต้องจำตัวนี้ให้แม่นไม่งั้นมันจะไม่เข้าใจ
คือผมไม่อยากจะไปข้ามภาษากันเดี๋ยวจะมึนใช่ไหม เอาเอาพวกเราไปก่อน
ภาษาไทยก่อน
เรียนเรียนนุ่งภาษาอาหรับ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปสงสัยผมเรียนเลยเนี่ยไม่ต้องบอกว่าไปเป็นประธาน จำว่ามันคือฟาแอนมันมันเป็นฟาแอนเป็นมันเป็นเป็นมะฟูลเนี่ยจำไว้
รอแรกมาดี
ซึ่งอันเนี้ยบทเนี่ยเป็นเป็นเรื่องสำคัญมากพื้นฐาน ซึ่งผมเน้นย้ำมาหลาย หลายตอนมากนะเพื่อที่จะ ให้เราเนี่ยมีความก็เรียกว่า จำแนกพื้นฐานอันนี้ให้ได้เลย เฟียมาดีเฟียมุดอและเฟียลุนอัมฟาแอนมัฟอูน นี่พื้นฐานเลยต้องแยกให้ได้
ถ้าเราอ่านแล้วมันแปล
ถ้าอันนี้เก่งนะต่อไปอะไรมาอื่นๆไม่ยากแล้ว
อาจารย์วันนี้ไม่มีอัมเลยเหรอฮะเจรุนอัม
ก็
ไม่ได้พูดถึงเลย
มันเป็นเรื่องคำสั่ง เป็นเรื่องคำสั่งเรื่องคำสั่งเนี่ยมันจะไม่อยู่ในประโยคบอกเล่า ยกเว้นเป็นเรื่องเป็นเรื่องการเล่าใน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 เรื่องนิยายอาจจะมีบ้าง แต่เฟลุนอัมเป็นการคำสั่งซึ่งเป็นการคุยกันสองคนเราสั่งบุคคลที่สอง ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในเรื่องการสนทนา
ก็เป็นตัวแรกที่น่าได้นำไปทำ ถ้าเราอ่าน
ก็อินชาอัลลอฮ์นะหมดจากเล่มหนึ่งแล้ว อินชาอัลลอฮ์เราก็จะมีบทต่อไปอาจจะมีการสอนเรื่องการสนทนาภาษาอาหรับ ก็คุยภาษาอาหรับไง อัสสลามุอะลัยกุมวะอะลัยกุมมัสมุกะมัสมุกีไอนะตัซฮับไอนะตัซฮาบีนะ ไอนะบัยตุกะบ้านอยู่ที่ไหนบัยตีฟี จุดจุดจุดอ่าว่าไป
ว่า ไป
บัยตีฟีฟีหนองจอก กัมอุมรุกะอายุเท่าไหร่อุมรีเอ่ออิชรีนอุมรีอิชรูนซะนะ อุมรีอัรบะอูนซะนะอุมรีซะมานูนแปดแปดสิบอายุแปดสิบ แปดสิบยังมาเรียนเนี่ยนะโอ้ไม่เป็นไร นะไม่เป็นไร
อาจารย์นี่สอนดีมากเลยตั้งแต่แรกเกิดยันจบ
องลี องลีองลี
อุมรี
ตั้งอดีตถึงตั้งแต่ปัจจุบันถึงอดีตเลย อดีตถึงอนาคต
ต้องก็ต้องใจเย็นๆนะต้องใจเย็นๆต้องรู้ด้วยว่า
ซีตีน
นักเรียนที่เรียนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีความชำนาญแล้วก็ไม่มีพื้นฐานกันทุกคน ก็เอาเอาเท่าที่ได้นะเอาเท่าที่ว่าที่ง่ายแล้วก็พอจะจำได้เอาไปแค่นี้แหละ แยกแยะเฟียฟาแอนมาดีหมดอและมาฟูนเอาละ
ที่ที่เข้าใจง่ายๆก็คือถ้าอ่านประโยชน์แล้วเราเราเราแปลออกมาแล้วเราก็จะรู้ว่าประโยคนี้เป็นอดีต
อ่า
อนาคตแต่นี่ไออ่านประโยคมันยังอ่านไม่ออกเลยเดี๋ยวอาจารย์
ใช่ อ่ามันก็เกี่ยวการท่องศัพท์ด้วย เกี่ยวการท่องศัพท์ด้วย อ่าวันนั้นผมให้สูตรไปแล้วว่า ท่องศัพท์เนี่ย วันละกี่คำนะ
อ้าว
วันละห้าคำ
ในนี้มีไหมคะอาจารย์
ฮะ
ในนี้มี
มีเนี่ย
มีอะไร
ไหนอ่ะ
ศัพท์อ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวมาดู
อ๋อโหลศัพท์ ตั้งแต่หน้าแรกจนหน้าสุดท้ายศัพท์ทั้งหมด
หมาป่าช้าง
มันไม่มันไม่รู้ภาษาไทยนึกไม่ออก
เขียนว่าแก่เนี่ยแก่
ก็เนี่ยเวลาผมแปลบนกระดานนี่ไง โอ้โหใช่ไหม
ก็เท่าที่จดได้เองอาจารย์
อ่า
ไม่หยุดไปอาทิตย์หนึ่ง
โอ้ ต้องต้องมาเรียนติดต่อกันด้วยนะครับถ้าไม่ติดต่อกันเนี่ยมันจะทำให้ขาด ขาดการติดต่อไปเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันขาด
หน้าลาอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้าลา
นะ เหมือนกับห่วงเนี่ยมันหายไปแล้วเป็นข้อหนึ่ง
ตัวเชื่อม
อ่าตัวเชื่อมมันหายไปข้อหนึ่งพอมันหายไปแล้วเราจะมาต่อใหม่ใช้เวลา
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ท่องศัพท์สูตรเลยท่องศัพท์วันละห้าคำท่องเวลาไหนหลังละหมาดอะไร หลังละหมาดซุโบฮ์ตื่นละหมาดซุโบฮ์เสร็จปุ๊บอาบน้ำละหมาดละหมาดที่สดชื่น
การขอแบบเด็กๆไม่ได้อะ
ฮะ
ที่มันมีอลิอลิบากอไก่ขอไข่แบบอันนี้
อันนี้พัฒนา
ไม่ใช่ไม่ใช่
มาพัฒ
เออต้องหาหนังสือเพื่ออ่าน
นี่เลย นี่เลยต้องไปที่ร้านนี่เลย
ต้องไปเอานี่แน่เลย
อ่าไปดูที่ร้านนี่เขามีแน่
อาจารย์ต้องเอาแน่เลยไม่งั้น
อ่ามีคนเขาเขาขยันทำนะมีขยันทำไปซื้อเลยท่อง
บาบามัด
งั้นต้องใช้อันนี้แล้ว
อ่า อ่า แล้วก็ท่องวันละห้าคำพอไม่ต้องเอาเยอะ วันละห้าคำหลังละหมาดซุโบฮ์พอละหมาดซุโบฮ์แล้วเนี่ยสมองจะโล่งใช่ไหม ซุโบฮ์ละห้าห้าคำ เดือนหนึ่ง ท่องยี่สิบวัน
ได้ได้อันนั้นต้อง
เว้นสิบวันพอเอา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 ว่าท่องยี่สิบวัน
ร้อยหนึ่งแล้ว
อ่าร้อยร้อยครายละยี่สิบวันวันละห้าร้อยหนึ่งร้อยแล้วปีหนึ่งพันอะไร ปีหนึ่งพันสองเกือบจะพูดภาษาได้แล้ว
ควรจะท่องวันนี้แล้วพรุ่งนี้ลืม
เออ ก็ไม่เป็นไรนะ คือเรียนเนี่ย เรียนเอาบุญเรียนได้ภาษาเรียนเอาความรู้ก็แล้วแต่นะครับ
ต้องพยายามท่องศัพท์
แต่ว่า อินชาอัลลอฮ์ที่ถ้าเราอ่านภาษาอาหรับได้คล่องแคล่ว อ่านได้ดีขึ้นเวลาเราไปอ่านกุรอานอ่านหะดีษเราจะอ่านได้คล่อง
เวลาอ่านแปลไทยอ่ะอ่านอ่านแล้วเข้าใจแต่ว่าบางทีต้องเปิดกลับมาดูเอ๊ะ อันนี้มันแปลว่าอะไร
ครับ เอาละครับก็ ฝากไว้นะฮะเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์ ครั้งหน้าพบกันใหม่นะฮะ
อาจารย์เสาร์หน้าลาเสาร์นะฮะ
ฮะ
ไปประจวบ
รถไฟประจวบ
เสาร์หน้าไปได้เหรอ
เสาร์หน้าเขาหยุดที่นี่
วันที่หกเหรอ
วันที่วันที่
อาจารย์ก็ไปสอนเช้าได้ว่า
อาทิตย์หน้าอาจารย์หรือเปล่าคะ
แล้วจะแล้วก็จะไปไงเขาเคอร์ฟิวกันนะ
เขาไปเขาไปแล้วเขากลับมา ช้าก็มีที่กลับก็มีกลับก่อนสองยาม
กลับก่อนสองยามก็คือประจวบเนี่ยต้องกลับสองทุ่มรถสี่ชั่วโมง กลับเลย อ๋อไปแต่เช้าใช่ไหมอ๋อก็ต้องรีบกลับกันเพราะเผยเช้าเราผมไปด้วย เพราะเผยผมต้องไปด้วยวันเสาร์เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะไปพูดที่ไหนที่
หยุดหยุดเรียน
ตรงเนี้ย ที่อะไร
อ๋อพรุ่งนี้ผมมีบรรยายที่โน่นที่มัสยิดอะไรสร้างใหม่
อ่าใช่ ต้องเอาต่อมาให้เดี๋ยวไปยะไป
มัสยิดนะ
ที่เจ็ด
ก็มีมีหลายฝ่ายมาร่วมบรรยาย
อาจารย์ก็จะไปด้วย
นะ
จะไปด้วยจะไปหยุด
เสา อาจารย์
งง
เสา
ผู้หาไม่ไปผู้หาไม่ไป
ไม่ไปแล้ว
มัสยิดอาจารย์นูรุ่นยันนะ
เอ่อ
พูดได้
อะไรฮะ อะไรนะ
มีที่ไหนลูกเรียนอะไร
เพราะว่าจะไปประจวบ
อาจารย์จะไปด้วย
ต้องบอกเขาเลยไม่งั้นเดี๋ยวเขามาเออ
ถ้าอย่างนั้นวันเสาร์หน้าต้องขอหยุดหนึ่งวัน
เพราะว่าเรียนของที่นี่ก็อยู่ไปประจวบ
ผมต้องไปประจวบ อ่ะ อ่าใช่ อ่าช่วยกันบอกไปด้วยนะ วันเสาร์